สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของการจัดทำและการปรับปรุงแผนอัตรากำลัง 3 ปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นการจัดทำและปรับปรุงในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2569 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคู่มือการจัดทำ แนบท้ายหนังสือสำนักงานกจ.กท.และกอบต.ที่มท. 0809.2/ว36 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งข้าราชการครู หรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาของ ในแผนอัตรากำลัง 3 ปี พ.ศ. 2567 ถึง 2569 กันนะครับ ซึ่งในคู่มือแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยในข้อ 4.5 เนี่ย การกำหนดตำแหน่งข้าราชการครู พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษา ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนในแผนอัตรากำลัง 3 ปีเนี่ยให้กำหนดเฉพาะชื่อตำแหน่งนะครับ ก็ได้แก่ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ศึกษานิเทศ ครู ครูผู้ช่วย เนื่องจากตำแหน่งสายงานผู้บริหารสถานศึกษา สายงานการสอน และสายงานนิเทศการศึกษาเนี่ยไม่มีระดับตำแหน่งนะครับ ไม่มีระดับตำแหน่ง แต่เป็นตำแหน่งในระบบวิทยาฐานะ ซึ่งทั้งอันดับเงินเดือนและระดับวิทยาฐานะเนี่ยก็จะติดตามตัวผู้ดำรงตำแหน่งนั้นๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งให้กำหนดตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 1 อัตราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทุกแห่งเนี่ย ในคู่มือนะครับกำหนดว่าจะต้องกำหนดตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 1 อัตรา และจะสามารถสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งได้เนี่ยก็ต่อเมื่อได้รับการจัดสรรอัตรากำลังและงบประมาณจากสำนักงบประมาณหรือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีนะครับ วรรคต่อมากรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรงจากสำนักงบประมาณ เมื่อคำนวณจำนวนอัตรากำลังข้าราชการ พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่ปฏิบัติหน้าที่ณสถานศึกษาแล้วเนี่ย ให้แสดงผลการคำนวณระบุตำแหน่ง และจำนวนตำแหน่งที่พึงจะมีตามเกณฑ์ในแผนอัตรากำลัง 3 ปี พร้อมหมายเหตุในรายการว่าการสรรหาตำแหน่งดังกล่าวให้กระทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับแจ้งการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณแล้วนะครับ แล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย กำหนด เลขที่ตำแหน่งในแผนอัตรากำลัง3ปีตามแนวทางปฏิบัติตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่ว849 ลงวันที่ 5 มีนาคม 2562 เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณแล้วเนี่ยก็ให้ท้องถิ่นดำเนินการสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวต่อไปนะครับ ต่อมาเนี่ยกรณีเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นหน่วยรับงบประมาณแทนเนี่ยเมื่อคำนวณจำนวนอัตรากำลังข้าราชการหรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ณสถานศึกษาแล้วให้แสดงผลการคำนวณระบุตำแหน่งและจำนวนตำแหน่งที่จะพึงมีตามเกณฑ์ในแผนอัตรากำลัง3ปีพร้อมกับหมายเหตุในรายการว่าการสรรหาตำแหน่งดังกล่าวให้กระทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับแจ้งอนุมัติจัดสรรอัตรากำลังจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแล้ว สำหรับเลขที่ตำแหน่งก็ให้เว้นว่างไว้เพื่อรองรับการจัดสรรอัตรากำลังพร้อมเลขที่ตำแหน่งจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเมื่อได้รับแจ้งจากการจัดสรรอัตรากำลังพร้อมเลขที่ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดเลขที่ตำแหน่งที่ได้รับการจัดสรรในแผนอัตรากำลัง3ปีและดำเนินการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวต่อไปนะครับ ต่อมากรณีท้องถิ่นใดเมื่อคำนวณจำนวนอัตรากำลังข้าราชการพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ณสถานศึกษาแล้วเนี่ย ประกอบกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลและก็ประสงค์จะใช้งบประมาณของท้องถิ่นจ่ายเป็นเงินเดือนค่าตอบแทนประโยชน์ตอบแทนอื่นและสิทธิสวัสดิการให้ดำเนินการกำหนดตำแหน่งจำนวนตำแหน่งและเลขที่ตำแหน่งตามแนวทางปฏิบัติตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว849 ลงวันที่ 5 มีนาคม 2562 ในแผนอัตรากำลัง 3 ปีและดำเนินการสรรหาบุคคลให้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวต่อไป ทั้งนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นต้องนำงบประมาณดังกล่าวมาคำนวณเป็นภาระค่าใช้จ่ายในด้านการบริหารงานบุคคลตามมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท้องถิ่นจะกำหนดตำแหน่งโดยใช้งบประมาณของตนเองด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องนำไปคำนวณเป็นภาระค่าใช้จ่ายทางด้านการบริหารงานบุคคลตามมาตรา 35 ด้วยนะครับ